ออกรถศูนย์บาทก็ได้เป็นเจ้าของ Triumph กันแล้วนะครับ สวัสดีครับผมอ้นแจ้งซิงไปนะวันนี้พามาชม Triumph Trident หกหกศูนย์ นั่นเองนะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ขี่ดีมากๆ น้ำหนักเบา เข็นเบากำลังดีมากเลย ผมไปขับมาแล้ว test มาประมาณสักสิบกว่าโลได้ โอเคเลยทีเดียวเชียวนะ รถคันนี้รถปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดไว้ก่อนว่าไมล์หลักพันเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นเมื่อกี้ที่บอกออกรถศูนย์บาทคือ rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกแล้วนะ เออ ดี อ่ะ มาดูกัน อ่ารถที่จะมีของมานั่นก็คือว่านี่ของแต่งก็คือกระจก นี่กระจกไม่เดิมนะ เป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ นี่ของแท้เลยด้วย นี่กระจกปลายแฮนด์เพราะว่ากระจกเดิมจะเป็นตรงนี้ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอุดกระจกแทนนี่เป็นสัญลักษณ์ Triumph ด้วยเป็นไง เออ งานดีนะ เดี๋ยวนี้ปั๊ม Triumph ก็ทำเองด้วยเว้ยติดสายถักมาเลยเห็นไหมรถยุโรปไม่งานดีจริง แล้วก็นี่จับโทรศัพท์อย่างดีเลยของ Mototech อ่าชิวหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟระบบไฟ แอล อี ดี ทั้งคัน การหม้อน้ำตอนนี้ยังไม่มี เดี๋ยวตอนมามีแน่นอนสั่งไปแล้วนะ ร้านนี้บอกเลยรถไม่เคยตรงปก ยางติดรถนะครับมิชลินโรดอะไรวะโรดห้าปะโรดไปอ่าจานดิสเรียบเรียบเนียนเนียนนะบอกเลย นี่ ปั๊มนิชชิน อ่ะ ไล่ไปคอท่อ ล้างให้เรียบร้อยนะครับ เอี่ยมและยังไม่พอ จะมีอกไก่ อกไก่เพิ่มให้อีกหนึ่งชิ้นด้วย ร้านนี้นะ มาไม่ตรงปกอย่าว่ากันกระล้มนี่ Triumph เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยของเดิมไม่มีมา นี่ใส่เพิ่มนะ โอเค ไล่ไปร่องรอยนะครับ ล้มชนแปะไม่มีนะ ท่อเดิมเป็นท่อเดิมที่ดูแล้วไม่น่าเกลียดท่อแอบๆอย่างเงี้ยดูไม่น่าเกลียดนะครับ เหลี่ยมมุมดีนะ มีอนาคตเลย นี่ เรียบร้อยเรียบเรียบเลยยางหลังหนาๆและที่ผมชอบปกติผมก็ชอบแบบนี้ไอ้พวกที่แบบกันดีดตรงเนี้ยพวก เอ็ม ที ศูนย์เก้า เอยดาเวลเอยอย่างเงี้ยแม่งเท่แล้วก้นเนี่ยก้นเรียบๆอย่างเงี้ยเออดีเลยนะและที่เห็นสองเขางอกออกมาก็คือเหล็กจับหลังนะครับว่าเหล็กกันตกนั่นเองปกติรถเปล่าไม่มีมานี่ตัวนี้ก็คือดูแล้วดีว่ะมันกับมันมีนะแล้วแต่คนไม่ชอบก็ถอดออกเลยง่ายๆเลยไม่มีปัญหานะโซ่สเตอร์เดิมนะครับติดรถร่องรอยนี่เห็นไหมถลกถลอกไม่มีเลยนะอ่าร่องรอยตามอายุการใช้งานเท่านั้นนะครับนี่ไม่มีเลยเนียนๆเลยนี่ปลายแฮนด์ทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้โหดีเลยทีเดียวนะมาไปดูกันมาดูเลขไมล์กันให้วนก่อนกุญแจมีให้ครบสองดอกนะครับแท็กป้ายกุญแจครบนะครับนี่มีโหมดการขับขี่ด้วยถ้าเรามีโหมดการขับขี่เมื่อไหร่ก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแน่นอนนะโอเคดูเลขไมล์กันเดี๋ยวพร้อมมันจะขึ้นมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะ ไม่ใช่แน่นอนใครกรอเราไม่ก่อ แปดพันหกร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นนะครับนี่นี่ปุ่มนะปรับง่ายๆเลยเดี๋ยวนะอ่ะกดก่อนนี่มีโหมดให้เลือกสองโหมดนะครับมีรถไหนวะ อ่านี่ก็คือเอานี้ก่อนเอานี่บอกบอกค่าโน่นค่านี่ต่างๆนะความร้อนความร้อน เป็นไมค์ที่แบบมินิมอลมากนี่ อ้าวไหนวะ เลื่อนนี่ครับ สงกระใส สงกระใสว่าอาจจะต้องสตาร์ทก่อน ไทอัมเขาจะแปลกๆงั้นสตาร์ทให้ฟังก่อน เน่อ่ะ อ่ะจริงๆด้วย สตาร์ทก่อนถึงจะเลื่อนได้นะโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าแล้วนะนี่ สามสูบรอบจัดๆนะครับ มันจะมีเสียงวิดวิดวิววิวเนี่ยสไตล์เขาเลยล่ะ โอ้โหรอบติดมือชิบหายนะ อ่ะ ดู โอ้โห แน่นอน นี่ ดูดิ โคตรดีอ่ะ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับดูดิ ขี่โคตรง่ายอ่ะบอกเลยว่าคล่องจริงขับในเมืองผมบอกเลยว่าโคตรจะคล่องเลยนะโอเค มาถึงโปรโมชั่นกันดีกว่า โปรโมชั่นเมื่อกี้ออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่เท่าไหร่ ผ่อนอยู่ ห้าพันสี่ร้อยกว่าบาทสี่ปีจบแต่มีโปรโมชั่นที่ดีกว่านั้นอันนี้ กรุงศรีนะกรุงศรีก็จัดได้ทั่วไทยอยู่แล้วนะสัตว์ฟรีทั่วไทยแต่มีโปรดีกว่านั้นก็คือว่าออกรถแค่ หกพัน หกพันสี่ร้อย บาทนะครับเพื่อจะเปลี่ยนเป็นเรท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ดอกเบี้ยถูกลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ดอกเบี้ยถูกลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ ถ้าสี่ปีก็จะเป็น ห้าพัน กับหลักสิบ บาทนะหายไปเยอะแต่ถ้าเป็นห้าปีก็จะเหลือแค่ สี่พันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นโอ้โห ดีเลยทีเดียวเชียวนะประหยัดไปเยอะเลยได้รถผู้ดีอังกฤษไม่ใช่มีแต่ชื่อรับรองขี่ดีแน่นอนรถเบาเบารู้สึกเบากว่าพวกหกห้าศูนย์เยอะเลยอ่ะนะโอเค <coughs> ราคามาดูราคากันรถป้ายแดงก็จะประมาณ สามแสน ต้นๆนะครับ อันนี้เอาราคาเงินสดนะเงินสดเอาไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทอันนี้เราไม่ขายนะเอาไปหนึ่งเจ็ดเก้าก็พอนะครับลดไปให้เลย หกพัน บาทนะเอาหนึ่งเจ็ดเก้าพร้อมกับถ่ายน้ำมันเครื่อง สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกรองให้เรียบร้อยนะ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ นะครับรับและรับเทิร์นทุกรุ่นและคลิปนี้ลากันไปก่อน